สนับสนุน GMM Music Close Up โดย ดอกจัน 123 แกรมมี่ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่
เธออีกแล้วไม่ยอมให้ไป อยากบอกเอาไว้ให้รู้กัน คนหัวล้านใจน้อยทุกคนอย่า ก็เป็นแค่เพียงอากาศ แค่ลมที่พัดไม่มี ตัวตน เป็นความเจ็บปวดที่งดงาม ที่งดงามตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คง
สวัสดีครับพี่ป้างครับ รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ช่อง GMM Music ครับ
GMM Music Close Up ตลอดเดือนนี้กับป้าง นครินทร์ กิ่งศักดิ์
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คง
อ้าว แล้วตกลงเนี่ยพี่จะไม่บอกอะไรบ้างเลยเหรอฮะเนี่ย บอกหน่อยนะ บอกหน่อยดิ
โอเคครับ ตลอดเดือนนี้คุณจะได้ close up กับมินิอัลบั้มล่าสุดของผมนะครับ กลางคนพร้อมกิจกรรม Meet and Greet ที่เราจะได้มาใกล้ชิดกันที่รายการ Live@G ในวันวางแผงมินิอัลบั้มวันที่ 26 กันยายนนี้ครับ ที่ช่อง GMM Music ช่องเดียวเท่านั้น รับรองว่า Exclusive สุดๆ ครับ
ตกลงพี่ป้างมีแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
และอีกสิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้คือคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของผมครับ ครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตบรรลุนิติภาวะ 21 ปีป้าง นครินทร์ กิ่งศักดิ์ในวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ที่ Indoor Stadium หัวหมากครับ
แหมได้พูดทีเนี่ย เล่นเอาผมไม่มีจังหวะแทรกเลยนะครับพี่
ครับ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือ
สนับสนุน GMM Music Close Up โดย ดอกจัน 123 แกรมมี่ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่